ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับมิอีกแล้วเนาะเกม SAOIF นั่นเองนะครับนะก็อยู่กับส่วนของการอัปเดต patch เนาะประจำวันที่ สิบสาม นะครับเดือนตุลาคมนะครับว่าส่วนของการอัปเดตข่าวสารในรอบนี้เนี่ยจะมีอะไรเข้ามากันบ้างนะครับก็ส่วนของการอัปเดตข่าวสารเนาะในรอบนี้เนี่ยก็จะมีทั้งหมด สี่ เรื่องด้วยกันครับที่มาใหม่เนาะก็เรื่องแรกเลยนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการอัปเดตชั้นใหม่นะครับก็คือชั้นที่ เก้าสิบเก้า นั่นเองเนาะส่วนของชั้นที่ เก้าสิบเก้า เนี่ยนะครับจะมีอะไรกันบ้างครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าเนาะ อ่านะครับท่านผู้ชมครับอันนี้คือส่วนของชั้นที่ เก้าสิบเก้า นั่นเองเนาะก็ส่วนของชั้นที่ เก้าสิบเก้า เนี่ยก็คือจะมีส่วนของ dungeon มาด้วยนะครับนะก็คือจะเป็น dungeon ประจำชั้นนี้เลยนะครับนะท่านผู้ชมก็จะเป็น dungeon ชั้นที่ เก้าสิบเก้า นั่นเองเนาะก็เป็น dungeon ที่นำโดยน้องโคเนาะนะครับนะอ่าฮะก็ ส่วนของชั้นใหม่นะครับก็คือจะมีส่วนของ dungeon ใหม่นั่นแหละนะครับนะที่ผมพูดไปเนาะก็ส่วนของ dungeon นี้เนี่ยจะมาวันนี้นะครับจนถึงวันที่สองเนาะเดือนหน้านั่นเองนะครับนะท่านผู้ชมก็เป็นอีเวนท์ที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับก็ส่วนของบอสที่เราจะเจอเนี่ยก็คือจะเป็นบอสตัวนี้นั่นเองเนาะก็คือจะเป็นเอ่อบอสเหมือนกับ ยมทูตอะนะแต่ว่าเป็นถือหอกแทนนะครับนะท่านผู้ชมบอสจะเป็นสาย defense นะครับนะ ส่วนบอสใช้ธาตุอะไรบ้างใช้เป็นธาตุดินกับธาตุลมนะ อ่าส่วนบอสที่แพ้เนี่ยก็จะแพ้ตามนี้เลยนะครับนะพวกธาตุ อะไรพวกนี้เนาะก็ก็คือจะมีอ่าธาตุไฟครับธาตุลมเหมือนกันนะธาตุน้ำนะครับธาตุดินแล้วก็ธาตุแสงนะครับแล้วก็ธาตุอื่นๆเนาะนะครับนะสำหรับส่วนของบอสอันนี้นะครับซึ่งบอสอันนี้เนี่ยก็คือจะเป็นบอสที่ชั้นที่ เก้าสิบเก้า เหมือนกันนะครับนะท่านผู้ชมก็ใครที่เล่นในเรื่องจบแล้วนะครับท่านผู้ชมก็จะเจอบอสตัวนี้เหมือนเดิมนะในส่วนของ dungeon นี้เนาะอ่ะโอเคก็ นะครับอันนี้คือส่วนของเอ่อป้ายนะครับประจำ dungeon นี้เนาะก็จะแจกเพชรเป็นหกร้อยเม็ดนะหกร้อยเม็ดเลยนะท่านผู้ชมนะครับถ้าเป็นชั้นอื่นชั้นอื่นเขาจะแจกแค่ห้าร้อยเม็ดเองนะแต่ว่าชั้นที่ เก้าสิบเก้า เนี่ยจะแจกเป็นหกร้อยเม็ดเลยเนาะแล้วก็ของใช้ในเกมต่างๆครับนะท่านผู้ชม อ่ะก็เมื่อเราลงผ่านเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับซึ่งของตามนี้เนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถเอาไปค้าพวกแบบเอ่อพวกชุดหรือว่าพวกดาบได้เนาะนะครับนะท่านผู้ชมอ่าโอเคก็ อีเวนต์นะครับก็จะเริ่มวันนี้เนาะจนถึงอ๋อคือผมขอโทษนะครับนะท่านผู้ชมที่ที่บอกวันหมดของ dungeon นี้ผิดไปนะครับนะก็ส่วนของ dungeon นี้เนี่ยก็คือจะหมดวันที่ ยี่สิบหก เนาะโอเคนะครับนะท่านผู้ชมอ่าโอเค ก็ส่วนของชั้นที่ เก้าสิบเก้า นะครับก็จะมีเท่านี้นะ ก็ส่วนของชั้น เก้าสิบเก้า เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับเมืองลอยฟ้านะครับนะท่านผู้ชมก็ใครที่สนใจก็สามารถมาเล่นเกมนี้ได้นะครับนะ ก็ส่วนของเนื้อเรื่องชั้นที่ เก้าสิบเก้า เนี่ยก็จะเกี่ยวกับยูนะนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเอจิเนาะนะครับนะก็ใครที่สนใจนะครับท่านผู้ชมก็สามารถมาอ่านเนื้อเรื่องชั้นที่ เก้าสิบเก้า ได้นั่นเองเนาะอ่าโอเคนะครับอันนี้คือส่วนของการอัปเดตชั้นใหม่เนาะชั้นที่ เก้าสิบเก้า ครับแล้วก็ dungeon ชั้นที่ เก้าสิบเก้า นั่นเองเนาะอ่าโอเคก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของกิลแห่งกิลนะครับก็เปิดรอบที่ ยี่สิบแปด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะส่วนของรอบแรกเนี่ยก็คือจะมาวันนี้เนาะจนถึงวันที่ สิบเก้า นั่นเองนะครับแล้วก็ส่วนของรอบที่สองเนี่ยก็คือจะมาวันที่ สิบเก้า นะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบหก นั่นเองเนาะส่วนใครที่มีกิลนะครับอย่าลืมไปเล่นด้วยนะครับนะส่วนของแจกครับในกิลในรอบนี้เนี่ยก็จะเป็นของตามนี้นั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมนะครับก็จะมีปลอกแขนเนาะแล้วก็น่าจะเป็นหมวกนะสำหรับอันนี้นะครับบอสที่เราจะเจอเนี่ยก็คือจะเป็นบอสตัวนี้บอสตัวนี้อีกแล้วอ่ะ <laughs> ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นบอสที่ค่อนข้างที่จะปั่นป่วนนะครับเพราะว่ามันมี skill ที่สาปให้เราเป็นหินได้นะอืมก็เป็นบอสที่ปั่นป่วนดีจริงๆนะครับนะท่านผู้ชมอ่าโอเคก็ส่วนของ buff ในรอบนี้นะก็จะได้ buff อ่า defense นะครับให้กับเราเนาะอืม แค่ buff defense เองเหรอ <laughs> นึกว่าจะได้ buff โจมตีด้วยนะเนี่ยโอเคนะครับก็ใครที่มีกิลนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันด้วยนะ ก็ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของตู้ใหม่นั่นเองเนาะก็ตู้ใหม่นี้นะครับก็คือจะเป็นตู้ธีมแนววันฮาโลวีนนั่นเองเนาะก็ส่วนของตู้นี้เนี่ยก็จะการันตีอยู่ที่ ห้า step อีกเช่นเดิมนะครับนะตู้นี้ก็มีทั้งหมด สี่ skill ด้วยกันครับก็ส่วนของ skill แรกเนาะก็คือจะเป็น skill ค้อนครับ skill ค้อนเนี่ยก็จะเป็นมอน skill นะครับส่วนของ skill ที่สองนะครับก็คือจะเป็น skill ธนูเนาะ skill ธนูนะก็จะเป็น Connect Continue นะครับส่วนของ skill ต่อไปก็คือจะเป็น slot buff นะครับเป็น slot buff Awake เนาะส่วนของ skill สุดท้ายก็คือจะเป็นหอกเนาะเป็นหอกธาตุไฟนั่นเองนะครับเป็นหอกเอ่อ Awake เช่นเดิมนะครับอ่าโอเคก็ส่วนของระยะเวลาของตู้นี้เนี่ยก็จะมาวันนี้นะครับจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับเดือนตุลาคมเนาะตอนเวลา สามทุ่มห้าสิบเก้า นาทีนั่นเองเนาะอ่าโอเคก็ใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปเปิดได้เนาะก็ก่อนที่เราจะไปเปิดครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนของ skill กันดีกว่าเนาะว่า skill แต่ละ skill เนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้างครับนะก็ skill แรกเลยเนาะก็คือจะเป็น skill ของอาสนะนะครับเป็นค้อนธาตุลมเนาะเป็นมอส skill นั่นเองนะครับ skill ทำอะไรได้บ้างก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพัน สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จำนวน ห้า ครั้ง ให้กับศัตรูหนึ่งตัวโบนัส เมื่อใช้สกิลธาตุลมสกิลเนี้ยจะแรงขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็โบนัสอีกโบนัสหนึ่งก็คือเมื่อใส่สกิลลิสเบตสองสกิลหรือมากกว่า จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งพัน หน่วยนะครับ อันนี้คือสกิลของอาซึนะเนาะก็คือจะเป็นคอนธาตุลมนะครับถามว่าสกิลนี้ดีไหมผมให้ประมาณกลางๆก็พอนะครับ เพราะว่าสกิลอันนี้เนี่ยเป็นมอนสกิลธรรมดานะครับนะท่านผู้ชมอ่าโอเค อันนี้คือส่วนของสกิลของอาซึนะนั่นเองนะครับ ส่วนต่อไปเนาะก็คือจะเป็นส่วนของสกิลของยูกินะครับ สกิลของยูกิเนี่ยก็คือจะเป็นธนูธาตุมืดนะ เป็นสกิล Connect Continue เนาะ สกิลทำอะไรได้บ้างครับ ก็ทำค่าความเสียหาย หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์จำนวน สอง ครั้ง ให้กับศัตรูทั้งหมดเลย buff อัตรา critical ของตัวเองจะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ stack ที่อยู่บนหัวของเรา และตัวเองจะโดนลดค่าความเสียหายลดลงอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ตาม stack ที่อยู่บนหัวของเรา เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที เมื่อโดนโจมตี buff ลดค่าความเสียหายก็จะหายไป Connect Continue ของสกิลยูกิก็คือเพิ่ม stack ตามจำนวนการใช้สกิล Connect Continue เท่ากับ สามร้อยหกสิบเก้า stack นะครับ อันนี้คือสกิลของยูกิเนาะ ก็จะเป็นธนูธาตุมืดนะครับ เป็นสกิล Connect Continue นะ ถามว่าสกิลนี้ดีไหมอ่าส่วนตัวคิดว่าดีกับคนที่อ่ามี buff ที่แบบว่า buff เยอะๆนะครับนะท่านผู้ชมสกิลยูกิอันเนี้ยก็จะเป็นสกิลที่ดีมากๆเลยนะเออนะครับเพราะว่ามันมีทาง buff คีนะครับให้ตัวเองอ่ะติดคีได้มากยิ่งขึ้นนะครับนะแล้วก็มี buff ลดค่าความเสียหายของตัวเองด้วยนะครับนะอันนี้เป็นสิ่งที่ดีของสกิลยูกิอันนี้เอออันนี้คือสกิลของยูกินะครับก็ส่วนของสกิลต่อไปเนาะก็คือจะเป็นสกิลของ ยู จี โอ นะครับสกิลของ ยู จี โอ เนี่ยก็คือจะเป็น slot buff Awake นะครับก็จะเป็นท่านเขาเนาะนะครับก็จะมาแทนโตนะซึ่งโตก็จะอยู่กับอาสนะตรงนี้นะครับนะอืมอ่ะเรากลับมาดูสกิลของ ยู จี โอ ต่อนะทำอะไรได้บ้าง เติมพลังด้วยเลือด เมื่อเราโจมตีด้วยสกิล พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าร้อย หน่วย พลังที่ได้รับจากเลือด ต้านทานสถานะ stun ให้กับตัวเองอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ Awake Skill ก็คือเมื่อเรากดปุ่ม Rest cri damage จะเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือสกิลของ ยู จี โอ เนาะ ก็คือจะเป็น slot buff Awake นะครับ ถามว่าสกิลโอเคไหม ส่วนตัวคิดว่าถ้าเอาไปลงบอสที่มีสถานะ stun นะครับ ผมคิดว่าสกิล ยู จี โอ อันเนี้ยคือค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับนะ เพราะว่าสกิลของ ยู จี โอ อันเนี้ยมันสามารถต้าน stun ได้นั่นเองเนาะ แล้วก็อีกข้อดีหนึ่งของสกิล ยู จี โอ อันนี้ก็คือจะเป็นสกิล Awake นะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม cri damage อีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ข้อดีของสกิลของ ยู จี โอ เนาะ อันนี้คือสกิลของ ยู จี โอ เนาะ ก็ส่วนของสกิลต่อไปเนี่ยก็คือจะเป็นสกิลสุดท้ายแล้วเนาะ ก็ส่วนของสกิลนี้นะครับก็คือจะเป็นสกิลของรีฟานะครับ เป็นหอกธาตุไฟเนาะ เป็นหอก Awake นะครับ สกิลทำอะไรได้บ้างก็ทำค่าความเสียหาย หกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์จำนวน สาม ครั้ง ให้กับศัตรูทั้งหมดเลย buff skill ธาตุไฟแรงขึ้นอีก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วินาที buff บนหัวศัตรูจะโดน skill ธาตุไฟแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วินาที Awake skill ก็คือเมื่อกดปุ่ม rest crit damage จะเพิ่มขึ้นอีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ อันนี้คือ skill ของรีฟาเนาะ ก็จะเป็นหอก Awake นะครับ เป็นหอกธาตุไฟนั่นเอง ถามว่า skill ดีไหมส่วนตัวคิดว่าดีนะครับ ดีกับคนที่ใช้ skill ธาตุไฟเป็นหลักเนาะนะครับ skill รีฟาอันนี้เนี่ยก็จะเป็น skill ที่ดีมากๆนะครับ เพราะว่า skill รีฟานี้นะครับมีทั้งเพิ่มพลังโจมตีนะครับ แล้วก็มีทางทำให้ศัตรูโดนธาตุไฟแรงขึ้นอีกนะครับ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับของ skill รีฟาแล้วก็อีกสิ่งที่ดีของ skill รีฟาก็คือจะเป็น skill Awake นะครับ เพราะว่ามันเพิ่ม crit rate อีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือจะเป็นข้อดีของ skill รีฟานี้นะครับ ส่วนข้อเสียก็คือใครที่ไม่ใช้ skill ธาตุไฟเป็นหลักนะครับ skill รีฟาเนี้ยก็จะไม่ค่อยดีนะครับสักเท่าไหร่เนาะ อ่าโอเค อันนี้คือ skill ของรีฟาครับ แล้วก็อันนี้คือส่วนของ skill นะครับที่มาทั้งหมดเนาะในตู้นี้เนาะ ถามว่าตู้นี้เนี่ยน่าเปิดหาไหม ส่วนตัวคิดว่า ใครที่เล่นสายหอกกับ ธนูอยู่นะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าน่าเปิดหาอยู่นะ เพราะว่าส่วนของสอง skill นี้เนี่ยคือมันค่อนข้างที่จะดีนะครับ อันนี้คือส่วนของตู้ใหม่เนาะ ก็คือจะเป็นตู้ธีมแนววันฮาโลวีนนั่นเองนะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยเนาะกดติดตามนะครับเพื่อติดตามการอัปเดตข่าวสารเนาะของเกม SAOIF ไปได้นะครับนะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะบ๊ายบายครับซีเกมผมบ๊ายบายจ้า